ปั๊ม
สวัสดีครับผมนาย Thanachot สุธิรักษ์
ผมนายธนกรหอมชื่นครับ
ทำการแบ่งหม้อแปลง ไฟฟ้า1เฟส3ตัวให้เป็นหม้อแปลงไฟฟ้า3เฟส เริ่มที่
เดี๋ยวตรงนี้
จะขึ้นได้ จะรู้ว่า
ลายหนึ่งเข้า H1 หม้อแปลงตัวที่หนึ่งครับ ลายสอง เข้า H1 หม้อแปลงตัวที่สองครับ ลายสาม เข้า H1
หม้อแปลงตัวที่3
หม้อแปลงตัวที่สามครับ แล้วก็ จำจาก H2 หม้อแปลงตัวที่หนึ่งมา H2 หม้อแปลงตัวที่สองครับ แล้วก็จำมา H2 หม้อแปลงตัวที่สามครับ แล้วก็ X1
เข้า
เข้าหม้อแปลง
ตัวที่ 2
X1 ตัวที่สองครับ แล้วก็จำ X1 หม้อแปลงตัวที่สอง เข้า X1 หม้อแปลงตัวที่สามครับ วัดเลยครับเพื่อน
ทำการวัด
การวัดค่าครับ
ลาย1ลาย2อะไรวะ ตอนนั้นนะ ลาย2 ลาย3ก็ลาย3กับลาย1แล้วก็อะไรวะ นี่นะ ทำนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลายนี้ด้วย ลาย1กับลาย3แล้วก็เอายกอันนี้มานี่ด้วย นี่เหรอ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ ลาย1แล้วก็ต่อ คอมมอน ลาย3เป็นคอมมอน ลาย1ลาย2แล้วก็1 3ครับ ลาย1กับลาย3แล้วก็2 3แล้วก็ลาย2กับลาย3แล้วก็ลาย3ก็คอมมอนใช่ป่ะ